24ชั่วโมงใน Blox Fruit EP 3 ก็จะเป็นยังไงก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็กดติดตามผมด้วยส่วนใครที่เป็นผู้ชมเก่าก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยส่วนใครที่จะให้ทำภาค4ต่อก็นั่นแหละเดี๋ยวคอมเมนต์มาด้วยเดี๋ยวจะได้นำต่อก็เดี๋ยวไปชมภาค3กันเลย เปิดมาภาคที่3ครับต่อจากภาคที่2ที่เราฟาร์มเลเวลไปอยู่ที่เลเวล157แล้วก็เดี๋ยวภาคนี้ก็มาฟาร์มกันต่อแล้วก็มากับเพื่อนของผมก็อยู่ใน clan เดียวกันแล้วก็จะมาช่วยฟาร์มช่วยพาทำดาบแชงดาบอะไรอย่างนี้ก็ภาคนี้ก็จะเจอเขาในคลิปแล้วก็ภาคหน้าก็อาจจะเจอนะก็เจอในคลิปเพราะว่าเขาจะเป็นคนช่วยสำหรับผมในการทำ24ชั่วโมงนะก็เป็นเพื่อนที่เคยเล่นด้วยกัน จากนั้นก็มาฟาร์มกันดีกว่าฟาร์มรับตอนเลเวล150แล้วก็ทำการรับ quest ไป จากรับ quest เสร็จแล้วก็ทำการกระโดดลงไปเลยเพราะว่าเราจะไม่แดดลงไป จากนั้นผมก็เห็น เหมือนจะเป็นคนกำลังฟาร์มอยู่ผมก็เลยรีบวิ่งเข้าไปแล้วก็เปิดร่างพาแล้วก็เข้าไปไฟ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 แล้วมันก็ลุมตีผมนะบอทนี่ตีโคตรแรงนะจะบอกให้ จากนั้นผมก็ลาดเขาได้มาเยอะเลยแล้วเขาก็ ไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้อะไรทางนั้นแล้วเขาก็รู้สึกว่าจะปล่อย skill รู้ใส่ผมแล้วผมก็ตายจากนั้นเพื่อนผมก็ปล่อยมังกรใส่เขาจนเขาตาย จากนั้นผมก็เลยมาฟาร์มต่อแบบเงียบๆแต่เขาก็รู้สึกว่าเขายังไม่ออกไปเพราะว่าเขาอยากฟาร์มตรงนี้ หรือผมมายุ่งกับเขาก่อนกันแน่ แต่พอฟาร์มไปสักพักผมก็เห็น ใครไม่รู้ใส่ อะไรวะจานบนหัว อ๋อใส่คือกอดเอ็นอยู่นะ ผมก็เลยคุยกับเขาเขาก็บอกว่ายังไม่พร้อมนะไอ้หนูผมก็เลยเห็นอย่างนั้นผมก็เลยรีบกลับไปเพราะว่าผมรู้สึกเจ็บใจกับคำพูดของเขา จากนั้นผมก็ไปฟาร์มต่อเพื่อจะได้พร้อมกับเขา จากนั้นเรื่องผมก็125ก็ไปรับ quest ฟาร์มตรงเกาะใหม่ก็จะเป็น เกาะท้องฟ้าที่2จากนั้นเพื่อนผมก็รู้สึกว่าเขาจะ ping หนักมากเลย ping จนวิ่งค้าง ผมเนี่ยอย่างนั้นก็เลยเปิดพาแล้วก็ฟาร์มผมแบบ easy จากนั้นก็ทำการตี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 แล้วก็รอบรวมกัน step เดิม step การฟาร์ม ก็ตีไปเรื่อย จากนั้นผมก็ได้ท่าใหม่แล้วโดยไม่รู้ตัวแล้วก็ลองใช้ดูเป็นการตีรัวสำหรับขาดำ ของเงินส้มโคตรเยอะ ภาพนี้เดี๋ยวตอนเราก็จะไปฟาร์มเวลแล้วก็ไปทำดาบแชงตอนเลเวล200จากนั้นพอฟาร์มไปสักพักแล้วก็เห็นข้อความอลองเกิดผมเห็นอย่างนั้นก็เลยไม่รอช้าเลยทำการกระโดดลงไปแล้วก็ มาถึงเกาะนี้แล้วก็เดินเดินไปเรื่อยเดิน แต่ผมก็เห็นว่าอาลองมันตายไปแล้วผมก็เห็นอย่างนั้นก็เลยช่างมันก็เลยทำการ รีตัวกลับไปฟาร์มต่อดีกว่า จากนั้นก็มาฟาร์มต่อจนเลเวล199ใกล้จะ200ที่จะไปทำดาบแชงแล้วก็ ตีทีไปเรื่อยๆจนรอบนี้เสร็จก็จะได้เลเวล200แล้ว แล้วเดี๋ยวภาคหน้าเราก็จะไปซื้อปืนกันด้วยนะ จากนั้นก็ตีตีจนได้เลเวลมาที่200 แล้วก็มีบอทที่เหลือที่ยังไม่โดนเราตีแล้วก็ตีไป แล้วก็ปล่อย skill อำลาก่อนนี้ เอ้า ping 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 จากนั้นแล้วก็ลาก่อนนะก่อนนี้แล้วก็กระโดดจากเกาะท้องฟ้าแล้วก็ จากนั้นก็เห็นเรือแล้วไม่รู้เกาะจุ่มทะเลนั่นเป็นเรือสายเติม แล้วผมก็เห็นมันผมก็เลยทำการไปนั่งเรือของเขาเลยเพราะว่า เรือฟรีสายเติมเราก็เลยต้องจัดการช่วยกันนั่ง จากนั้นก็รอเพื่อนผมเดินมาแล้วก็ ไปเพื่อนผมก็บอกให้ไปเกาะลิงนะครับผมก็เลยทำการไปเกาะลิงตามที่เพื่อนผมบอก จากนั้นก็ทำการเดินทางไปเกาะลิงข้างหน้านั่นเลย หลังจากมาถึงผมก็เห็นเหมือนพระกำลังจะไล่ตีใครสักคน ผมก็เลยขับเรือเฉียงๆเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเจอเขาเดี๋ยวเขาจะฆ่าผมได้ จากนั้นก็ add ไลน์ทุกคนในเซิร์ฟไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะได้ไม่ทำลายกันโอเค หลังจาก add ไลน์เสร็จแล้วก็ทำการลงไปแล้วก็ไม่รู้ต้องทำอะไรต่อก็เลยมา save ก่อน จากนั้นก็ทำการทำอะไรไม่รู้ผมก็เลยรอเพื่อนผมบอกว่าผมต้องทำอะไร จากนั้นเพื่อนผมก็บอกว่าเราต้องทำ กดปุ่มอะไรสักอย่างที่อะไรไม่รู้นั่นแหละ กด5ปุ่มผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ตรงไหนเพื่อนผมก็เลยจะพาไปกด จากนั้นเพื่อนผมก็นำทางไปนะเพื่อนผมอันนี้ไงเพื่อนผมก็พาผมไปกดเลยเหมือนเขาจะ ping หนักมากแล้วเขาก็ให้ผมกดตรงนี้ผมก็เลยกดไป จากนั้นผมเห็นเพื่อนผมลอยได้ผมคิดว่าเขาเป็นอะไรแต่เขาความจริงเขา ping หนักจะลอยได้ จากนั้นเพื่อนผมก็บอกให้ผมไปตรงนู้นก็จะเป็นการกด5ปุ่มสินะ แล้วกดตรงนี้ จากนั้นก็การเดินไปกดตรงไหนต่อ แล้วก็กดตรงนี้ หลังจากกดเสร็จ5ปุ่มก็ตัดไปนะ หลังจากกดเสร็จแล้วก็ทำการ เดินทางตรงไหนวะ เดินไปตรงบ้านเล็กๆตรงนั้นความจริงมันต้องลงจากบันไดแต่ผมพูด2 IQ ก็เลยกระโดดเข้าหน้าต่างไปเลย จากนั้นก็ลงตรงหลุมอะไรสักอย่างตรงนี้แล้วก็กระโดดลงไป แล้วก็ติด จากนั้นก็เห็นกล่องเพชรแล้วก็เก็บมาแล้วก็มีข้อความแล้วไม่รู้ แล้วก็เพื่อนผมก็บอกให้ผมเก็บไฟก็เก็บมา แล้วผมก็ได้คบไฟมาแล้ว จากนั้นเพื่อนผมก็บอกผมไปเกาะทราย ผมก็เลย แทงไปเกาะทรายเพื่อที่จะเอาไป พังประตูอะไรสักอย่างเพื่อนผมบอกมาอย่างนี้ ผมก็เลยทำการเดินทางไปเกาะทราย หลังจากมาถึงเกาะทรายผมก็ทำการลงจากเรือแล้วก็ เข้าบ้านหนึ่งที่มันจะเป็นบ้านเล็กๆที่ตอนฟาร์มคิดจะไม่มีประโยชน์แต่ว่าความจริงมันสามารถเอามาใช้เปิดประตูอะไรสักอย่าง หลังจากนั้นก็เอาไฟที่ได้มาไปพังประตู โดยการเอาไปเผากับประตูให้มันไหม้ หลังจากรอเผาสักพักมันก็ประตูก็เปิดออกมา แล้วก็ เก็บแก้วน้ำที่ไม่มีน้ำอยู่ อ้าวผมก็รู้สึกแปลกใจว่าทำไมตรงนี้มันมีน้ำแต่ทำไมเราเก็บมาไม่มีน้ำ ผมก็รู้สึกหงุดหงิดกับมันแต่ผมก็ช่างมันแล้วก็ออกไปเพื่อที่จะไปเกาะต่อไป จากนั้นผมก็บอกผมไปเกาะหิมะเพื่อที่จะ เอาน้ำให้ใครสักคน ผมผู้คิดว่าให้คุณลุงเลลี่ จากนั้นก็เดินทางไปเกาะหิมะ หลังจากถึงแล้วก็เพื่อนผมก็บอกให้เดินเข้าถ้ำไปผมก็แล้วกันเดินเข้าถ้ำแต่ก่อนไปก็ยิงอุกบาตไปก่อน จากนั้นก็ขึ้นมาในถ้ำสักอย่าง แล้วก็กระโดดเข้ามา แล้วเพื่อนผมก็บอกให้ไปเอาน้ำรองตรงนั้นแล้วผมก็ทำการเอาแก้วน้ำไปรองที่ตรงนี้ หยดเดียวได้เหรอ ผมก็คิดว่าให้เอาไปโรงเรียนรีแต่เพื่อนผมบอกว่าไม่ใช่โรงเรียนมันขายของ จากนั้นเพื่อนผมก็นำทางพาไปที่ไหนสักอย่างผมก็ไม่รู้ต้องไปที่ไหนก็เดินเดินตามไป แล้วเพื่อนผมก็ให้เข้าไปบ้านหลังนี้เพื่อจะเอาน้ำไปให้ใครไม่รู้ที่กำลังหิวมากิน เขาไปตักเองวะเนี่ย ผมก็ให้น้ำเข้าไปแล้วเขาก็บอกให้ไปช่วย คนสักคนไปหาลูกเขาเพื่อที่จะไปฆ่าใครสักคนให้ ผมก็ต้องทำตามเขาอีกโอ้ หลังจากนั้นก็ทำการเดินทางไปเกาะบากี้เพื่อที่จะไปช่วยลูกชายของเขาที่ โดนใครสักคนทำร้ายมา หลังจากมาถึงแล้วผมก็เห็นลูกชายเขายืนอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็ หน้าบึ้งบึ้งไม่พอใจอะไรอย่างผมก็เลยรับอะไรกับเขาไปคุยกับเขาเขาก็บอกผมไปฆ่าใครไม่รู้ตรงเกาะข้างหลังจากเกาะเขาผมก็มองมองมองแล้วก็เดินมาหลังจากขับเรือมาก็เจอแล้วเกาะข้างหลังก็อยู่จากเกาะบากี แล้วก็ทำการเปิดร่างพระแล้วก็เอาท่อแป๊บตีหัวมาเลยโป้งโป้งโป้ง ไอ้เจ้าพวกนี้ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากดีกว่า ตีโคตรง่ายของสายคนพาที่มันฟาร์มแบบ easy เนี่ย หลังจากตีไปจนตายก็เอา skill เล่นกับมันหน่อยแล้วก็ได้ quest มาแล้ว หลังจากได้ quest มาก็ นั่งเรือกลับไปเกาะบากี้หลังจากกลับไปเกาะบากี้แล้วก็ทำการ กลับไปคุยกับลูกชายของเขาอีกทีแล้วเขาก็จะให้อะไรเรามาสักอย่างก็ไม่รู้ หลังจากคุยแล้วก็ได้อะไรเนี่ยคล้ายๆกับไอ้นี่เลย ตาเหี่ยวดาตาเหี่ยวจากนั้นเพื่อนผมก็เอาเรือมารับผมตรงถึงที่ท่าเรือผมก็เห็นแล้วผมก็เลยนั่งมาเลย แล้วผมก็ลองพาผมไปเกาะลิง ผมก็นั่งตามเพื่อนผมไป หลังจากมาถึงเกาะลิงก็ เอาอะไรไม่รู้ไปเปิดประตูสักอย่างเพื่อนผมบอกมาอย่างนี้ แล้วก็ทำการเดินหาประตูผมก็คิดว่าตรงนี้คือประตูแต่ไม่ใช่มันคือตรงนู้น แล้วก็เอาเปิดเลยจากนั้นประตูก็เปิดลงมาที่เรียบร้อยแล้วผมก็คิดว่าแชงจะเกิดตรงนี้แต่ยังไม่เกิด ผมก็เลยย้ายเซิร์ฟรอไปเรื่อยๆจากนั้นก็โอ้โหโดนฆ่าอะไรวะเนี่ย จากนั้นก็โดนมังกรฆ่า ผมที่รอมานานก็เลยหงุดหงิดเลยมาสุ่มผลเลยสักหน่อยแต่ยังไงเราได้ผลดีแค่ไหนเราก็จะไม่กินเพราะว่าผลพาดีที่สุด แล้วก็กดสุ่มไปเลย จากนั้นเราก็ได้แล้วเนี่ยผลดอผมที่ไม่มีประโยชน์กับผมเพราะว่ามันยังไม่ใช้อะไรได้ผมก็เลยคิดอะไรไม่ออกเลยเอาไปโยนให้เจ้าทะเลกิน จากนั้นก็โยนลงไปในพื้นแล้วผมเห็นใครไม่รู้พิมพ์อะไรไม่รู้แต่ก็ช่างไปเลยผมก็ไม่ได้สนใจ จากนั้นก็ดูแช่งทีว่ามันเกิดหรือยังแต่ก่อนจะไปดูก็ไปดูกันดีกว่า แล้วมันก็ยังไม่เกิดผมก็เลยต้องย้ายเซิร์ฟไปเรื่อยๆก่อนจะย้ายเซิร์ฟไปก็อัพเลือดก่อนเพราะว่าแชงมันน่าจะตีแรงแล้วก็เดี๋ยวจะสู้กับมันไม่ไหวเอาได้ก็เลยเน้นอัพเลือดไปเลยตานี้ หลังจากอัพเลือดจน ได้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย900แล้วก็ ย้ายเซิร์ฟหาไอแชงเลยนะเพราะว่าเซิร์ฟนี้มันเกิดไปแล้วจากผมย้ายเซิร์ฟมาผมก็เจอแล้วนี่ย้ายตั้งหลายเซิร์ฟนะย้ายตั้ง5เซิร์ฟแต่ผมตัดต่อเจอ นี่ไอแชงโอ้โหจมูกแดงเหมือนบาร์กี้ จากนั้นก็เปิดพาแล้วก็เอาท่อแป๊บฟาดหัวมาเลยป้องป้อง โอ้ย damage มันก็แรงอยู่นะสลับดาบ ไม่รู้ว่าดาบแชงจะแรงแค่ไหน แล้วก็ล่อแชงออกมาโอ้โห skill แรงไม่ใช่เล่นอะไรนี่ แต่ที่ผมก็เห็นว่า bug นี้มันสามารถทำได้แล้วก็กระโดดหลบกับ skill มัน ชึบไปก็ลองอู้แต่ skill มันก็เล็งเลยผมอยู่ดี โคตรโหดผมก็ตีกับมันมาสักพักจนเลือดมันเหลือครึ่งหลอดกว่าๆเลือดผมก็จะหมดตัวอยู่แล้วผมก็เลยต้องใช้ผ้าคลุมของใครไม่รู้ใส่แล้วมันก็ยังจะตายอยู่ดีแล้วตอนนี้แชงก็ใกล้จะตายแล้วผมก็เลือดเหลือแดงแล้วเนี่ย แต่ผมก็หลบ skill เมื่อกี้ได้แสดงว่าผมต้องชนะมันแน่ ผมก็ตีตีตีไปเรื่อยแบบประมาณเพราะว่า จากนั้นผมก็ได้มาแล้ว ถ้าแปลเปลี่ยนเป็นแชงก็ได้ระดับแชง โหลองเอาไปลอง skill ดูกับ bot ดีกว่าอาจจะโหไม่ใช่เล่นเนี่ย เป็นดาบของสี่จักรพรรดิอะ โห skill ฟันสีแดงก็เท่อยู่นะทีเดียวตาย damage อยู่ที่250ผมก็เห็นใครไม่รู้มันปล่อย skill อะไรใส่ผมผมก็เลยเอาไปฟาดแต่เขาจะหลบได้ผมก็เลยต้องการเดินไปแล้วก็เอาไปฟาดทีเดียวตายเลยโคตรโหด สำหรับอันนี้ก็ไม่ใช่กากนะเนี่ย แต่ว่าภาคนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยเพราะว่าภาคนี้ก็ต้องขอจบแค่นี้ภาคหน้าก็จะไปเรียนวิชา6รูปแบบแล้วก็วิชาคิดสังเกตแล้วก็ไปซื้อปืนมาติดตัวสักกระบอกแต่ภาคนี้ก็ต้องจบเพียงแค่นี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมใครเข้ามาใหม่ก็กดติดตามไปด้วยส่วนใครที่เป็นผู้ชมเก่าก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ถ่ายปกแป๊บ แล้วก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าก็ ชอบก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปเพื่อนๆของดูแล้วก็กดติดตามผมด้วยบ๊ายบาย